คิดถึงยายไหมลูก ยายมาแล้ว โอ้ หนูอยู่กับย่านะ ป๊าด คือจังถึงปัด ตอนนี้นางรำกำลังจะรำนะคะ FC ไม่เจอหลายวัน นางรำสวยขึ้นเป็นกองเลยนะคะ ไม่เจอหลายวัน แต่ละคนสวย สวยทุกคนเลย <laughs> สวัสดีค่ะ ไม่เจอหลายวัน ย่าก็สวยขึ้น ไปหาแม่นกมาค่ะ โอ้โห แอนก็บอก หน้าเจ้าไปทำอะไรมาขาวจัง ค่อยไม่เจอแค่ 4-5 วัน สวยทุกคน รู้สึกว่าผอมขึ้นนะ แต่งตัวก็รู้สึก
ผอมลง
<laughs> ข่อยเข้าไปส่องเบิ่งอยู่ เสือได้ดอก FC ส่งมาให้ค่ะ เพิ่นว่า ฟาดหน้าเพิ่นละว่าขาวเปิ้นเลินอยู่
ไปไปไป
ป้าย่าก็สวย โอ้โห นาเดียตาสีชมพูเลยเด้อพี่น้อง ไม่หันมานี่บอก อยู่กับสมร ชาแนลเด้อจ้ะ มาดูเด็กๆ หลานยาย หลานแม่ดาสวยเอาสวยเอาเนาะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนกกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ย มือประนมนอละแม่นโยบา
รู้สึกว่า รำเหมือนพี่มุกขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ รำสวยแล้วนะเนี่ย มุกสองแล้วนะเนี่ย
คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ย ผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบก้ม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับฮู้ สมดาละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวย ดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอกแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่
ยิ้ม นาเดีย
ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ชลบุรีรถไทยชลบุรี
พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ของย่าเปิดก็ได้นะคะ
โอ้ยน้องละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาโคพองดอกทำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย
ทำไมนี่มันเป็นกล้องหลังแล้วทำไมเมื่อกี้ทำไมไม่เป็นกล้องหลัง
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้นั่นบอนสูงท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใสโลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานคงพระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายในพร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง ซ ทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะ